เจริญพรท่าน ทานบดีผู้ใจบุญทุกท่านนะ
สาธุ
เราก็หลับตา รวมใจของเราไปที่กลางกาย อาราธนาพระเดชพระคุณหลวงปู่ คุณยายอาจารย์ทั้งสอง น้อมไว้ที่กลางกายของเรานะ เรือเดินสมุทร มีเสบียงพร้อม มีพลังงานพร้อม ออกจากฝั่งไปแล้ว ไม่รู้ว่า ปลายทางจะไปที่ใด เหมือนกับคนที่เกิดมาในโลกนี้ เกิดมาแล้วไม่รู้ว่าเกิดมาทำไม ตายแล้วจะไปไหน เป้าหมายชีวิต คืออะไร แต่พวกเรา ไม่ใช่คนเหล่านั้น เราได้รับการ อบรมสั่งสอนแนะนำ จาก หลวงพ่อทั้งสอง ว่าเกิดมาเพื่อทำนิพพานให้แจ้ง ที่พักระหว่างทางของเราอยู่ที่ดุสิตดุสิตบุรี ซึ่งเราก็ทราบซึ่งดีว่าขณะนี้ มีใครบางคนรอเราอยู่ เป้าหมายชีวิตของเราสูงสุดก็คือไปถึงที่สุดแห่งธรรม ประโยคเพียงไม่กี่ประโยคที่กล่าวมานี้ เราก็ทราบดีว่า คนข้างบ้านของเราก็ไม่รู้ คนที่ทำงานในบริษัทเดียวกันก็ไม่รู้ ไปคุยกับเขาก็ไม่เข้าใจ ให้พึงรู้ว่า เรานั้นมีบุญมาก ที่เกิดมาแล้วรู้ว่าเกิดมาทำไม ตายแล้วไปไหนเป้าหมายชีวิตสูงสุดอยู่ที่ใด ความรู้เหล่านี้ เราได้มาจากคุณครูไม่ใหญ่ จากโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา แต่ต้นต้นทางความรู้เหล่านี้ เกิดมาเมื่อร้อยสี่สิบปีที่แล้วณอุโบสถ วัดโบสถ์บนบางคูเวียง ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ พระเดชพระคุณหลวงปู่ เดินเข้าไปในอุโบสถ แล้วท่านก็มาทบทวน ถึงชีวิตที่ผ่านมา ที่ตั้งความปรารถนา ที่คลองบางนางแท่นบนเรือค้าข้าว ซึ่ง ท่านได้ตั้งสัตยาธิฐานเอาไว้ว่า ขออย่าให้เราตายก่อน ขอให้ได้บวชก่อน ถ้าบวชแล้วไม่สึกตลอดชีวิต ซึ่งสัตยาธิฐานนี้ เกิดขึ้นจากธรรมสังเวชสองประการ ธรรมสังเวชประการแรกก็คือท่าน หวาดกลัวในมรณะภัย ซึ่ง ชุกชุมไปด้วยโจร ที่คลองบางนาแท่นในยุคนั้น เมื่อท่านเห็นปากทางออก ขณะที่ล่องเรือ ท่านก็ทราบว่า พ้นมรณะภัยมาได้แล้ว จากโจรที่จะดักทำร้ายและปล้นทรัพย์ นี่เป็น ธรรมสังเวชประการแรก ประการที่สอง ท่านมาทบทวนดูบุรพชนของท่าน ดำเนินอาชีพค้าข้าว ถ่ายทอดมาตามลำดับ แสวงหาทรัพย์ด้วยความยากลำบาก แล้วก็จากโลกนี้ไปโดยที่นำทรัพย์ติดตัวไปไม่ได้ มาถึงบิดาของท่าน แสวงหาทรัพย์ด้วยการด้วยความลำบากจากการค้าข้าว จนกระทั่งลบล้มป่วย ท่านเป็นผู้ดูแลพ่อของท่านบิดาของท่าน จนพ่อของท่านจากท่านไปเมื่อท่านอายุได้เพียงสิบสี่ปี ท่านก็มาพิจารณาดูว่า ทรัพย์ที่พ่อหามาได้ด้วยความยากลำบาก ก็ไม่สามารถนำติดตัวไปได้ ทั้งอาชีพและทรัพย์ตกทอดมาถึงท่าน เป็นผู้รับภาระต่อในการค้าข้าว สักวันหนึ่งท่านก็ต้องจากโลกนี้ไป เช่นเดียวกับบุรพชนและบิดาของท่าน โดยที่ไม่สามารถนำทรัพย์ติดตัวไปได้ นี่เป็นธรรมสังเวชประการที่สองที่ทำให้ตั้งตั้งสัตยาธิฐาน บวชตลอดชีวิต เป็นสิ่งที่ท่านได้ ระลึกนึกถึง ภายในอุโบสถวัดโบสถ์บน รวมทั้ง ระยะเวลาตั้งแต่วันออกบวชมา เข้าพรรษาที่สิบสอง บำเพ็ญสมณธรรมไม่ขาดเลยแม้แต่วันเดียว ถึงเวลาแล้วที่ต้องบำเพ็ญเพียรให้เต็มที่ จึงได้ตั้งสัตยาธิษฐานว่า แม้เลือด เนื้อ จะแห้งเหือดหายไป เหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามที ท่านนั่งลงไปแล้วไม่บรรลุธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงเห็น จะไม่ลุกจากที่ตลอดชีวิต นี้เป็นสัจจะอธิษฐานที่เป็นจุดเริ่มต้น ที่ ทำให้มีวัดพระธรรมกายในวันนี้ เมื่อท่านบรรลุธรรมเข้าถึงพระธรรมกายแล้ว เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในแล้ว ยังได้ เผยแผ่ความรู้เหล่านี้ มาสุดศิษยามาสู่ศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย หนึ่งในนั้นก็คือคุณยายมรัตนอุบาสิกาทองสุขตำแหน่งปั้น ซึ่งเป็นธรรมปฐมาจารย์ของคุณยายอาจารย์มรัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ความรู้อันประเสริฐเหล่านี้ได้ถ่ายทอดมาตามลำดับ จนมาถึงคุณครูไม่ใหญ่ จนมาถึงพวกเราทั้งหลาย ทำให้มี ทำให้รู้ว่าเกิดมาทำไม ตายแล้วไปไหน จะดำเนินชีวิตให้ปลอดภัยทั้งในโลกนี้โลกหน้าอย่างไร มีเป้าหมายสูงสุดของชีวิตอย่างไร เพราะเราระลึกนึกถึง บุญญาลาภที่เราได้มีความรู้เหล่านี้ มีความเลื่อมใสศรัทธาที่หนักแน่นมั่นคง ในพระรัตนตรัย และรู้วิธีปฏิบัติ ให้เข้าถึง พระธรรมกาย เข้าถึงทางไปสู่อายตนะนิพพาน ด้วยการค้นพบของพระเดชพระคุณหลวงปู่เมื่อ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีที่แล้ว ถ่ายทอดมาตามลำดับ ถึงคุณยายอาจารย์ทั้งสองและมาถึงคุณครูแม่ใหญ่และพวกเราทั้งหลาย เราตระหนัก ถึงบุญญาลาภอันประเสริฐ ที่เราได้รับ วันนี้จึง ปล่อยทุกอย่างวางทุกสิ่งทิ้งทุกเรื่อง มาเพื่อ บำเพ็ญกุศล น้อมบุญนี้ บูชาธรรมกับมหาปูชนียาจารย์ ที่ได้เปิดหนทางสวรรค์หนทางนิพพาน แก่พวกเราทั้งหลาย ซึ่งเป็นสิ่งที่ได้โดยยากในโลก ในยุคปัจจุบัน คณะสงฆ์ขออนุโมทนาสาธุการ ในความกตัญญูกตเวทีของท่านทานบดีทั้งหลาย